สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู การหาอยู่หากินนะครับ โดยการตงปลาหรือว่า ช้อนปลานะครับ หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็เรียกเรียกไม่ถูกนะครับ ที่ที่แน่ๆนะครับ ที่บ้านผมก็เรียกตงปลานะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม ไปเลยครับ
ยกขึ้นมาไหนกันเนี่ย มาละสองก็มีละสามก็มี บัดมีที่ปากข้อแย้งกับปากกดมันที่มัน
ลายมือแล้วตี
เออมือคนก้อนมือฝนตกเนาะ
เออ
หลายมือมาเดี๋ยวนี้มันก็ใกล้
เฮ้ย
มาที่ไหนมาอย่างนี้
ผมบ่ ผมบ่ได้ต้องผมก็ได้กินนะวะ
โอ้ชื่อเราคนมีเงินนะ
<laughs> ว่ามีสิได้หรอ
มึงไม่ได้เหรอวะ
อย่า ยันมากิน
เออ
ซื้อมาแต่พวกกันพวก
โอ้เพื่อน
ครับ
เพื่อนเอา
เพิ่นลากด่าง
โอ้ ตัวง่ายดีจังว่าไปลาบ
ผมก็เอาไป
บ่สองโลที่นะ
จาก
สองโลนั่นน่ะ
เพิ่นเพิ่นว่าโลนึงก่อน
โลนึง เหลือบ่ไก่
สองผมก็คิดว่าเกินโลแหละ
เงินน่ะ
เพราะว่ามันมันลายอ่ะ
มันหลายนะ
ครับเกินโล
ยายก็ได้พอเจ้านะ
กะกะเอาบ่มีกิโลดอก
เออยายมาวังที่โมงแรงเนี่ย เนี่ย
โอ้
เนี่ย
ได้ปรากฏป่ะ
เออ
ปรากฏก็ได้ที
เออ
โอ้ปรากฏตัวนึงป่ะ
เออ
อืม
มือนั้นมือนั้นโหจากปลาอย่างเป็นปลาอย่าง
มือมาไม่มาน้ำมาไม่ไหมอะที
เออถึกอยู่ใช่ไหมนะ เออ
นี่น้ำสักวะเนี่ยป่ะ
เออห้วยน้ำสักเนี่ย
โอ้ บ่หักดอกวะ
ว่าดอกเยียบเบิ้งลำอยู่ว่าลำบุกนี้ <laughs> ไว้ไม่เขา นะมาถึงนะ
แต่ฟ้าว่ามันบ่จึก
เออมันมันมาดูหลาย มันตกที่ไหนยังตกในป้านตีจังหวะเนาะบ้า
คุณนะวะ มา เอิ้นนั่นอย่างก็ละ
มันจะดวงกว่า
ต้นน้ำนะ
เออ
ก็บ้านนั่นอย่างก็ละ โอ้ยนึกบ่ออก
โอ้ป่ากว่า เออโตเท่ากันหมดกว่า เนาะ
ไซส์เดียวกันเบิดเนี่ย
เท่าเดียวกันน่ะ
มันอยู่กันเป็นฝูงเด้
เออเขาลากมาก็ถึงสวัสดี
ครับโอ้ยกุ้งใหญ่วะ วะวะ วะ
ยายไป โอ้เนาะ
วะ
มัน
ตัวบักใหญ่วะ
มันรอดวะท่อนดังนั้นไม่เอาไม้ท่อนเอ็นนะ
บ่รอดตัวเนี้ยตัวใหญ่
ซักซักไว้ดีเลยยายซักไว้ดียายบอกไม้ท่อนเอ็นนะ โอ้ปากกระค้างพ้นหัว
ปลาซิวใหญ่อะ
มันห้าว ปลาน้อยนะ
ปลาซิวน้อย
ปลาเขา
อ๋อ ได้บ่ล่ะ อันอีกุ้งอ่ะ
ได้ยินก่อนหรือเข้าป้ายเอาจริงนะ
รอดบ่แล้ววะ
เออรอดน้ำเอาก้นรอดไว้ใจ นะมาอยู่นอกอะไรเนี่ย
ตัวบักใหญ่กว่า
ไม่ได้ท่อนเอ็นไม้ท่อนเอ็นค้าดีจังอ่ะมันที่ก็นี่เด้
บ่
เออยายยันมันปุซักไว้เดียวอ่ะ
ครับ
มันบ่ถึกดีเนาะ
โอ้ย มืด บ่มืดก็ปานมืดเนาะ
เออ ตกโมงแล้วเนี่ย
ตก โอ้ ห้าโมงแล้วครับ
ห้าโมงจี
ครับ
โอ้ บุงจะมาไล่บุง
ผมว่ามาอีกอะ เพราะว่ามันตกอยู่ต้นน้ำบ่
เออ
ทางเขื่อนบ่ใช่ตกย่อยๆจังซี่น่ะทางเขื่อนนะ
เพราะว่าน้ำเกี้ยนบงมันมีดีตีบ่มีอยู่ติ
ขึ้นละ ขึ้นมาได้ละ
น้ำเกี้ยน โอ้เนาะในสวนเนาะเฮ็ดนากันเลย เนาะ
มันโซฮอตหน้าฝนมันก็อีบดไหลอยู่ติ
กันน้ำตกดูก่อนเนาะ
ครับ ตกวังนึงนี่ก็ขึ้นมาหลายเติบ
อืมตัว น้ำมันมีก็ตกใจเนาะสู้บ่ไหวแล้วน้ำมันมีกินใส่ไงเที่ยงแล้วเนาะ
<laughs> ครับ
กินเอากินเอา
โอ้นี่ทนเนาะตั้งแต่ปีกายนี่ว่ามันดีนะ
เออ
ปีกายปีก้อนเนาะ
ก้อนนั้นอ่ะอันนี้แตกใบชาใช่ไงแต่ย่านย่านเขาเยียบคนเขารู้จักไงเมื่อคืนก็มีคนมาจ้องฝากเหรอ
เห็นบ่
มาทิ่มห้มไว้ แต่ห้มมาที่มันคนตกน้ำตายย้อนดีตั้งแต่ตี
<laughs>
มาต้องปล่อยยังเมื่อคืนยายยายบ่มาเสียดอก
ครับ ครับโอ้เป็นตาย้านยามเมื่อคืน
เขา เออย่านงูเนาะ
อยู่ผู้เดียว ครับ
ย่านงู ยายบ่มา บ่ถึกดอกอยู่บ้านเนาะ ไม่ไหว
เอ้าผมมาท้ายมันเปียกบ่ทึกจัก <laughs>
เนี่ยมื้อนั้นก็บ่มา เนาะ
มื้อนั้นผมเออผมอยู่ไหนฮะ
โอ้
มื้อนั้นน่ะ
คือดีเท่าว่านะ นกว่าเด็กกระเทือกยายอย่างนี้
มันมันบ่ได้ออกไปใดไหมฝนตก
มื้อนั้นน่ะติ
ครับ มื้อฝนตกกันบ่ล่ะ
ฝนตกแล้วแล้วมือเป็นมันบ่ตกดอก
แล้วแล้วติ เอ๊ะผมขึ้นไปเชียนดิ
อืม
บ่ได้อยู่บ้าน
เดี๋ยวขอเจ้าย้อนหน่อยเนาะ เจ้าปลาโหลดจากสูงไง
ปลดก็ได้อ่ะ
เออ
โอ้ย
โอ้มื้อนั้นได้ปลาโหลดตกไงมึงไงนะ
เนอะ
อืม
เป็นตะปวดนี้
แต่ปวดจันยายนะแต่ว่าผมบอกข้านหรอก
ครับ นี่ก็เป็นตะปวดเนี้ยมันได้อ่ะ
มันอยู่ชื่อ
<laughs> ขอให้มันได้เหอะเป็นตะปวดรถอ่ะ
เนาะ
ครับ อันบ่เอาอันหยังมากันเลย
ไม่กันหรอกควยนะเยี่ยบดอ่ะ
บ่
ก็เลยบ่ได้กันเที่ย ควยเพิ่นปล่อยมาเป็นฝูงมันก็ม่น
โอ้
มุ่นหมดอ่ะนะ
ครับ
เลยเฮ็ดบ่ได้
อ่าได้แล้วเดี๋ยวนะ
มันตัวน้อยอ่ะ มันตัวน้อยยายบ่ใครเอาด้วยยำปลาเท่าดี
ปลาอันท่านปลา อย่างก็แล้วปลาสร้อยเลย
ว่ามันเมื่อมาได้วิน้ำมันต่ำๆอยู่เพิ่นก็ยายไอ้ซ่อนที่มาจง
ครับ
อ๋อจงปลาขาวจงปลาข้องแงงปลาอีกุ้งเทือกดีเท่าวะ
โอ้
กุ้งกับปลาซิวสวดสวดสวดนะ
แตกสดๆเลยดิ
เออมันตื้นน้ำถ้าน้ำมันเขาดันขึ้นหน่อยท่าเนาะ
ครับ
มันก็เลยทึ่ง
เอาเราบอลฝ่ายนั้นเขาก็ว่าทึกดีจังก็อันฝ่ายบอลแกงยาวนะ
โอ้ถึงนะโหเขาได้หลาย
เขาเขาว่าได้กันหลาย
คนรักกันพุ่นก่อ
เอ๊ะ มืออื่นสิมีบ่ฮึคนนะ
เราเพราะว่าไปเบิ่งกันว่าคันป่าถึงก็ที่มีนะหู เออนี่
เขาว่าทึกกันดีจังวะบ่
ขนาดมาหลายเขาที่บ่ทันสิมันบ่เซาเทือกกันเลยมันก็เทือกไปที่ไหนเนี่ยท่ายายว่า
ทึกวังป่าตื้นน้ำเล็กๆติฮะ
เออ
อืม
บาดที่น้ำแรกๆนะ
ครับ
บ้องมันงอมมาท่านงอมน้ำตะฟังนะ
ครับ
เขาก็เอาแหลมสักเอาก็
อืม
ยายก็
อืม
ตรงอย่างเดียวถึกบ่ถึกก็ตรงอยู่คั่นวะมันก็ถึกหลงยาคันตรงก็ได้
โอ้ย ตรงไปเดี๋ยวก็ทึกหรอก
ถึกบ่รถตัวบ่ไงบ่ไงมื้อนั้นน่ะ
ครับ
มันบ่ใช่บา
ครับ
อืม มันมาไปถึงสี่โมงแล้วน้ามาก็ไปต้มปลากันซั่น มา
<laughs> นี่มาอีกกว่านี้บ่
มาอีดำตรงมื้อนี้สิได้บ่
เออ
คันความห้างเรายายต้องไม่ดอก
คันฝน
ยายย่าน
ฝนตกอีกก็มาอีกนะเนี่ย
มาอีด่ะ
เนี่ยตกอยู่ทางลมเก้าก่อนเนี่ย โอ้
เออโอ้มันก็มาทางนั้นแม่นติ
น้ำมาจากทางลมเก้านะต้นน้ำอยู่ทางลมเก้าดิ
แม่มัน เออ โอ้มันก็แม่นแล้วเนาะ มันมาก็หมดฟัง มันมาแต่มันที่ไหน
ก็ตกอยู่ซี่นะวะนะ
ตกที่นะหน่อยตก เดี๋ยวมีบ้าเนี่ย เนาะ
ครับ
ย่านใจไปย่าน ตกยายบ่มายายย่านมาดิ
โอ้ย มื้อนั้น ไปล้างหอมซอยพี่สาว
เออ
โรโรฟ้า <laughs> โอ้ยบ่อยู่แล้วว่าหงนา เข้าบ้านโลด
อยู่อยู่ซะ
ให้อยู่ก็อยู่เลยว่า
บ่อยู่แล้วก็พอย่าน
โอ้ยบ่เอาละ
เออ
ขับรถไป โอ้ยฟ้าเลี่ยมก็เป็นตาย้านอะไรวะ
ย่านนั่นเนาะอันคนมามาใต้กบก่อ
ครับ
ใต้กบใต้อึ้งนั่นนำลงมาทันเนี่ยขออีวิ่งนะมานะ
ครับ
ฟ้าเลี่ยมก็เลยเห็นโตโธ่
โอ
เขายังบ่ย่าน
้ บ่สู้ดอกผมอะ
บ่บ่อย่าไปหากินเถอะบ่กินมันละ
บ่กินบ่กินคันมีฟ้ามีหั่นเนี่ยเออมีฝน
เนาะ เออ
ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะจั่งซี้ก็บ่ว่าดอก แต่ฟ้าเนี่ยมัน
ว่า
โอ้ย
เออ เนาะ บ่อยู่แล้วเนาะ
บ่บ่บ่เอาผมอะ เข้าบ้านอย่างเดียว หลบนอนอยู่ในบ้านน่ะ
นอนละบ่กินละซื้อกินเอา
ซื้อกินเอาดีกว่า
เออ
ได้ห้าปีเดียวอึ่งขับรถ
น้ำถนนน่ะสิ
เยงหานำถนนนั่นน่ะก็ได้กินย้อนก่อนล่ะ
มันมีแมงเม่าออก มันได้กินเนาะ กลางบ้านยายยังได้กินย้อนนั้นไฟหน้าบ้านนะ
<laughs> ครับ
มันมาที่ในในสวนเขานะท่านเนาะ
ครับ ในส่วนในนำทุ่งนานำหั้นนี่นะ
ต้นน้ำเออมันเห็นแมงเม่าเด้มาแล้ววะ
ครับ ฤดูผสมพันธุ์เด้ล่ะ
เออ
ฝนมาก็เริ่มผสมพันธุ์กันละทีนี้
เออ เอาอึ้งเนาะสิ
ครับ
โอ้ย
โอ้ทางภาคอีสานเนาะโอ้สะออนกับเขาจังอะ
เด็กก็
ทางภาคอีสานเหรอ
เออ
ได้เป็นกระสอบกระสอบ
เขาขายในมือละมือเนาะติ
ครับโอ้กิโลละสองร้อยอ่ะ
เอาขายเท่ากันนะเนาะบ้านเขาเป็นขายแพงแค่
บ่รู้อ่ะ
สามร้อยกว่า โอ้ยจะกินหอมเถอะวะ
<laughs> บ้านเรามันหายากวะ
เออ
บ้านเขาโอ้ได้พูดแล้วเป็นซอบเป็นซอบปุ๋ยเนาะ
เออ
โอ้โหได้หาบกันออกมาก็มี
<laughs> สงสัยมีป้ามีดงหลายเนาะเนี่ย
ก็บ่รู้อะครับมันน่าสิเป็นป่าเป็นดงไร
เออ
ไปสิบคนก็ได้เป็นซอบสิบคน <laughs> โอ้มันหลายอะแท้ว่า หลายโพด
โอ้มันบ่ถึกแล้ว ยามเมื่อคืนเขามาจ้องจะถึกบ่ถึกถึกมื้อนั้นน่ะ
ยามมื้อคืนมันน่าสิถูกดีนะ
ถึกกะท่ามันมื้อนั้นน่ะป่ามันมันตื้น
ครับ คัน คันบ่ถูกเขาบ่มาดอก
แม่น อ้าวว่ามันมาอย่างบอกห่มไปบ้านน้ำฝนตกเดียวยังก่อนนะ
<laughs>
เอาห่มมาตั้งที่นี่ไว้ห่มสวัสดิ์ห่มบ่ไหม้ดอก
ครับ
ไปหยิบไปไว้นานเขามาถามกูจะคืนให้เขาละ
ครับ โอ๊ย บ่ถามแล้วบัดนี้
มันปวดแล้วล่ะเนาะ
ครับ
<laughs>
เอาอีกจักโตดิ
บ่ถึกดอกท่านะ
ลานขึ้นนี่เฮ็ดจั่งใดน่ะ
ลานจะโรโรโร ยาอันป่าข้อบ่ใช่มีอีกตูกบ่
<laughs> มันยังบ่ฮอด
ป่ากบปากของยังโอ้บ่ถึกดอกไปบ้านกันเนาะ
มันยังบ่ฮอดยาม
เออ
ไป ผมก็สิไปแล้วครับ
ไปไปบ้านกัน
ขอบคุณหลาย
โตโอ้โตก็เรียกกินอ่ะนะ
ๆ
เออ
<laughs>